วันที่ 1 มกรา ปาริดาก็จะจัดแนวตาสว่างให้เพื่อนๆค่ะ มะม่วงจ้า น้ำปลาหวาน ปอกซะหน่อยเนาะ ปอกซะหน่อยนะ สดมาก มีขายทั้งปีทั้งชาติอะอยู่กทม ไม่ต้องห่วง มีทุกอย่างที่คุณแม้คุณไม่ต้องการ แล้วปอกไม่ต้องหนามากเนาะ ปอกนิดเดียวพอ เพราะว่ามันอาจจะไม่ค่อยอร่อย เปลือกเขียวๆมันเนี่ยนะเราเอาผิวๆมันออกนิดหน่อยแค่นั้นเอง ไม่ใช่มืออาชีพมันก็จะดูเกะกะนิดนึง หั่นเลยเนาะ หั่นวิธีไหนไม่รู้ละ หั่นมั่วๆไปเลย หั่นมั่วๆไปเลย ก็ไม่ต้องหนามากเนาะ น่าจะเป็นมะม่วงแก้วว่าแต่มันก็เปรี้ยวกำลังกินน้ำปลาหวานดีๆเนี่ยนะก็มะม่วงมันก็มีหลายพันธุ์อะไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ อาจจะเป็นแก้วขมิ้นป่ะนะมามาพี่น้อง กินเลยกินเลย น้ำปลาหวานนี่กินง่ายหน่อยแบบแจ่วก็แซ่บ แต่ว่ากินยากว่ะอยู่กรุงเทพไม่ต้องรอฤดูกาลเนาะ มีให้กินทุกวัน เรียกว่า หิวบ่ทันนะ ไม่รู้จะกินอะไร ของกินมันมาเรียงหน้าอยู่แล้ว เราก็มีหน้าที่หาเงินไปซื้อ กินง่ายพี่น้อง อันนี้ซื้อจากเซเว่นนี่ สองลูก 27 บาท ถ้าเราไปซื้อผลไม้รถเข็นคิดว่าเขาขายลูกละ 20 บาท กรุงเทพอะ หรือว่าเมืองไทยน่ะ เป็นสวรรค์ของคนใช้เงินเนาะ ถ้ามีเงินเยอะๆ เนี่ย คุณเหมือนเทวดาเหมือนนางฟ้าเลยอะ แต่ถ้าหาเงินก็จะยากหน่อยที่จะพอใช้ ก็ต้องอยู่อย่างประหยัดแหละพี่น้อง ปาริดานี่ประหยัดเจ้าของ เพราะว่าให้ผู้อื่นนี่บ่ประหยัด ให้เบิดกระเป๋าเลย ว่าไปแล้วก็บ่ประหยัดปานใดดอก ปาริดาเป็นคนค่อนข้างฟุ่มเฟือย มีสองบุคลิกเนาะ บางเรื่องก็ไม่อยากจ่ายเลย บางเรื่องก็ไร้สาระก็จ่าย มาขายเจ้าของเลยพี่น้อง ขายมันโลด คนรู้จักเราดีกว่าคนไม่รู้จักนิสัยเรา บ่อยากหยุดอยากเซาเลยพี่น้อง แล้วกินต่อให้หมดเดี๋ยวนี้อะ ขอบคุณหลายๆที่มาเยี่ยมชม เจอกันคลิปหน้าเด้อ Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Bye bye.